เนี่ยตื่นไอ้สัตว์ไอ้กุ๊กไอ้เหี้ย
เอาลุกเขาลุกเขาลุก
ระวังระวังลำหน้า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 จังหวะเดี๋ยวว่าจะฟักรีเวีย
มีเลนมีเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์
เออเออเออระวังเลเซอร์ระวังเลเซอร์ โหรอครับโหรอ
มีเลนกับเลเซอร์แล้วก็ melee
ฟ็อกซิมาป่ะคอลเลอร์
ไอ้ดูได้ปะ ดูได้ปะ
ไปประตูไม่ได้รอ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  ขอขวาประตูดีกว่า
ได้ได้
รอรอรอเขามีซีดีเอ้ยอย่ายืนเหม่อกันไอ้เหี้ยยืนด้านหน้ามึงอย่ายืนเหม่อกันเดี๋ยวก็โดนเล้งแทงหรอกไอ้สัตว์ โหรอไว้ครับโหรอไว้รอไว้
เลนอยู่ north west
เล้งอยู่นอนไว้โอเครอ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  อย่าโดนชาโลฟรีนะไอ้กาย รอครับรอ
ลุงนะพี่
เอาลุกนะ ดูขวาประตูนะครับขวาประตูในห้าสี่สามสองขวาประตูมา
อืม
แล้วเจ็บตัวตายว่าเดอะฟัค
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เขาต่อเลเซอร์เขาต่อเลเซอร์เขาต่อเลเซอร์เขาต่อ
ระวังเลเซอร์ระวังเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์ รอรอถอยไป
ผมรีเมา
reset ถอยถอยไป reset skill ที่หัวใจ ดี พี เอส มาที่หนึ่งถอยไป reset นั่นมันเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง ประตูยังไม่แตกเลยระวัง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 
ไม่มีคนดูเลสนะขอว่า
ระวังระวังระวังครับไปที่หนึ่ง standby ไปที่หนึ่ง standby ไอดิวสูตรสูตรสี่อ่ะ ไปหนึ่งมีไหมจ่ายด้วยดิเฮ้ย
พร้อมพร้อมเลยเอ้ยเรียนแบบเอ้ยอุ้ยเอาพี่พร้อม
เอาที่มันพร้อมอยู่
ไม่ได้นะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ก็ได้บอกกูดัง
ไอเลียมึงพูดดิวะ
มีจัก
ชาโลขวาประตูนะครับในห้าสี่สามสองชาโลขวาประตูมาบิ๊กบิ๊ก สวยไอ้เหี้ย
ลงหน้าประตู
ตายสองสวยสวยแล้วหน้าประตูสเปซออกให้ไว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 
เจ
เบสล็อกสวยเบสล็อกสวยถอยกลับมาถอยกลับมา ไม่เอ้ยมันยังไม่ได้เกตเลยใจ
เลเซอร์เข้าเลเซอร์เข้าเลเซอร์เข้า
ระวังเลเซอร์ระวังเลเซอร์น้องระวังเลเซอร์น็อตแคร์แคร์ฟูเลเซอร์
พี่ไม่ได้นะเว้ยครับ
รอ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 ประตูเท่าไหร่ประตูห้าสิบรอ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  เราระวังโดน กูกูแข่งเรา จะมีซีดียัง
เกมนี้นะครับ
รอครับรอ รอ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  ดูซ้ายประตูนะครับซ้ายประตูหน้ามงกุฎในห้าสี่สามสองหนึ่งซ้ายประตูมาซ้ายประตูซ้ายประตูซ้ายประตู
ไม่ได้ลงเราพวกมึงตาย
สวย สเปซออกสเปซออกให้ไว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 
มันจะเอาหัวโมงอย่างเดียวเลยพี่
เออเป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวหัวโมง
รอรอรอ
จังหวะพี่เอ็นเกมผมต้องไม่นี่ต้องอี
เฮ้ยสวย
เตรียมมาครับ
อะไรเจ๊โต้มึงตายอีกแล้วเหรอ
มีใครรับหน้ากูอะกูอีกแล้วอะ
ไม่ลึกทำเหี้ยอะไรล่ะช้าลูกหน้าประตูสั้นๆก็ได้น้องไอ้เหี้ย เฮลเจมึงไม่จำเป็นต้องบิ๊กแคปตลอดมึงแค่ปั่นให้มันจ่าย defense ไม่ได้แค่นั้น รอครับรอรอรอ เดี๋ยวกูจะ fake ครับกู fake หน้าประตูในห้าสี่สามสอง
ผมไม่เห็น
fake กู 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 fake ฮัลโหล กูจ่ายว่า fake ไอ้เหี้ย
สแต็กเวสสแต็กเวส
stack west stack west ระวัง stack west stack west spread ออกครับ spread ออก spread ออกจาก west spread ออกจาก
เฮ้ยเลเซอร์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 
map spread ออกจาก map
เออเออ ไอ้ยินหลุดตอนนั้น
ยีหลุดอีกไอ้เหี้ย รอ ดูขวาประตูครับเตรียมเคาน์เตอร์ในห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์มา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 
โอ้
เหี้ย
ทำไมเราตายเยอะอย่างนั้นวะ
เป็นไรไม่โอ้ยโทรกูไม่ทำไมทำไมกูก็ตายทำไมไอ้ตั้มก็ตายวะ
ทำไมเราตายเยอะ
เอ้ยอันนั้นไอ้เกตโทกูนั่นไหนเหี้ย
รู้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 
โอ้ทำไมถึงมีพวกมันเป็นส่วนร่วมในการตายวะ มันต้องเป็นแต่โทกูดิไอ้เหี้ยระวังประตูแตก spread ออก spread ออก spread ออก ไปหนึ่งกี่วิ
มาแล้ว
ไม่อะไรคือตาย ไปหนึ่งรอรอรอมันจะยังไม่นี่ spread ออกไว้ก่อน spread ไว้ก่อน spread ไว้ก่อนอย่าแหลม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 
ลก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 
กชาโลกชาโลกชาโลโอ้ คาเนียไอ้เหี้ย รอครับเจอชารอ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 ชาโลหน้ามงกุฎรอหลังหัวแข็งอะชาหลังหัวแข็งในห้าสี่สามสองหนึ่งชาโลหลังหัวแข็งมา
ต้องตายแล้วฝั่งนี้แน่น่ะวิ่งผ่านตดกูด้วยเนี่ย
สวยตาย
สวย
เอลเจตายสเปดออกครับสเปดออกสเปดออก เขาจะเปลี่ยนฝั่งแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รถรถลีนะรถลีมา
รอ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 
ทีมเปลี่ยนตัวอยู่ที่ฝั่ง
ไม่แค่ทำไมเมื่อกี้เราถึงตายกันทำไมถึงมีชื่อเราจะตายสามคนวะ
เรียนเบรกมาแล้ว
รอครับ มึงไม่ต้องอยู่ทาง north ไอ้เหี้ยไอ้คนที่ไม่ต้องจ่าย defense หรือไม่ต้องทำไอ้เหี้ยอะไร เช่น
บอมสแต็กเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าน็อต
ระวังระวังบอระวัง bomb stack bomb เข้า north bomb เข้า north ระวัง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  รอนะครับเดี๋ยวเราฟะไม่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวกู fake ในห้าสี่สามสองกู fake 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 รอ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 
เขาจะแต็กอัพ ระวังด้วยเขา
เอ้ยแล้วมึงจะไป กูจะ fake ทำไมทำไมยืนเหม่อกันนะครับทำไมถึงไปยืนหน้าประตูงั้นทั้งที่มึงเห็นว่าเขา step up อะครับมึงอยู่หน้าประตูมึงต้องเห็นนะครับไอ้เหี้ย ใช้ตาขับรถสองร้อยเหยียบสองร้อยได้แต่เหี้ยมองไอ้เซิร์ฟมองไม่เป็นไอ้เหี้ยไปขายรถทิ้งเลยไอ้สัตว์
เจดี
รอรอรอ
บอมอยู่นอตอีท
คือเห็นแบ็คมองปลาตรงไหนมึงมึงไม่ต้องไปเหยียบแบ็คมองให้มันครบ
หลังเซิร์ฟ
stack ไอ้สัตว์ ดูขวาประตูไว้นะครับรอขวาประตูในห้าสี่สามสองหนึ่งขวาประตูมา แล้วถอยออกให้ไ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 ว
บอมสแต็กน็อตบอมสแต็กน็อตบอมเข้าน็อต
ถอยออกให้ไวครับถอยออกให้ไวถอยออกให้ไวถอยออกให้ไว bomb stack north ถอยออกถอยออกถอยออก
บอมเข้าน็อต
ระวังเลเซอร์ระวังเลเซอร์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 สเปซออก โอเค รอ ประตูใกล้แตกนะครับอ๋อประตูตรงสามสิบอยู่รอรอรอไปก่อน โมรอไว้โมรอไว้ ระวังระวังระวังประตูสามสิบอยู่ ต่อครับ เดี๋ยวกูจะ fake ในห้าสี่สามสอง fake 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 fake
ลุกลุกลุก
เอาเอาเอาจ่าย defensive เต็มเลยจ่ายลำหน้าหน่อยลำหน้าหน่อยลำหน้าหน่อยแล้วรอครับรอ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 หลังใบหมดรอหลังใบหมด เดี๋ยวชาโลหน้ามงกุฎในห้าสี่สามสองหนึ่งชาชาโลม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 า เอาไม่ตายไม่ไม่เป็นไร spread ออก spread ออกครับ spread ออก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 ครับ spread ออกมา spread ออกมากระจายไว้ได้ดีกระจายไว้ได้ดีอย่าถ้าเขาโถมทาง north มึงอย่าโดน engage ทาง south east มึงอย่าโดน engage spread ออก spread ออก
บอมบอมสแต็กนอตอี
spread ออก
ไปฉายบัฟ
ทบอมสแต็กนอตอีทบ อมสแต็กนอตอีท
bomb stack north east spread ออก bomb stack north east spread ออกครับ spread ออกไว้ spread ออกไว้
ไปฉายไปฉายเข้า
def tank จะอยู่หน้าประตูมาก
เรียมเบรกมาแล้วครับ
ระวังระวังโอเครอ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 เฮโรเจงไปรั่วมาดิ รอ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 
มันไม่เล่นหน้าประตู ขอรีเมาส์
แต่ที่มีหนู บัตรเลสข้างหลังสี่ตัว
เออมีที่หนูอยู่
รอไว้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 อย่าแหลมอย่าแหลมไอ้เหี้ยใครที่ไม่ได้ต้องอยู่ใกล้หน้าประตูมึงไม่ต้องไปเสือก ใครไม่ใช่ def tank ใครไม่ใช่เหี้ยอะไรไม่ต้องไปเสือกหน้าประตูไอ้เหี้ยมึงหาโพที่มึง position น่ะ ที่มึงคิดว่ามึงจะไม่โดนชาโล่ตายอ่ะไอ้เหี้ย บอกแค่นั้นเลยนะครับ
พยายามดูบอมฝั่งผมด้วย
รอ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 
ดูอยู่ดู
อย่าไม่ต้องรีบออกไปโดน damage ก็ได้ รอครับรอรอรอ step ขึ้นมา step ขึ้นมา
เซอร์เซอร์เข้าเซอร์เข้า
step ขึ้นมา step ขึ้นมา
เก๊เก๊เก๊
step ขึ้นมา step ขึ้นมารอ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  step ขึ้นไป step ขึ้นไปดูทาง north มงกุฎในห้าสี่สามสองเรา north north มงกุฎมา โอ้ยไม่มีหัวตดชงเลยเว้ยมันจ่ายมันจ่าย skill ง่ายๆเลยเว้ย จริงจริง ถอยออกมาถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมา กูไม่ได้สั่งอะไรแล้วจะไปยืนทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวเขาจะ engage ใส่หน้ามึงหรอก รับหน้าหน่อยรับบอสหน่อยเฮียบอสมึงเอาเสื้อออกหน่อยเฮีย
รับหน้าหน่อย
ถอยมาระวังระวังระวังซาโลซาโลฟรีมาซาโลฟรีมาซาโล
เอฟอีกแล้ว
รอรอมีไหม engage รอไว้รอไว้รอไว้ ไอ้ริวหลุดอะน็อกเชี่ยรอ คิว ดับเบิลยู เฮียลดให้ล่วงรอรอรอ stack east มอง stack east ระวังระวังหน้าประตูไม่ออก ระวังหน้าประตูแล้วไอ้กุ๊กไปไหนวะทำไมเมื่อกี้ถึงไม่มีหัวตดชงวะ เข้ามาเลยรอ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  เดี๋ยวรอมันชาโล ดี พี เอส มึงเตรียมตัว standby ไว้ตลอดเวลานะ เราจะเคาน์เตอร์ให้ไวนะไอ้เหี้ย ระวังแบ็คมอง standby ไว้ครับ standby ไว้ หัวรอไว้หัวรอไว้ หัวรอไว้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 
มองนะ
ระวังครับเตรียมเคาน์เตอร์ในห้าสี่สามสอง
ดับลง ดับลงดับลง
ไม่มีหัวตดรอโอ้โห ไหนหัวตดวะ
กด
อันนี้หัวตดเด้หรือหัวตดมึงไหนกู
Bomb stack north east
ผม bomb stack north east bomb stack north east spread ออก spread ออก spread ออก
ไปยิงฝั่งเดิม
ไอ้เหี้ยคือยังไงเมื่อกี้มันเข้ามา engage มึงต้องมีหัวตดขึ้นตรงนั้นเว้ยหมายถึงดีดีแทงอ่ะต้องมีหัวตดขึ้นเว้ยไม่ใช่ว่าอะไรอย่างอื่น คืออย่างน้อยถ้าไม่ใช่หัวตดฝั่งไม่ใช่หัวตดลุกก็ต้องเป็นหัวตดรับที่ขึ้นตรงนั้นเว้ยระวังเขาลุกนะเขาลุกเขาลุกเขาลุกแล้วเตรียมเคาน์เตอร์ครับเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ในห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์มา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 
โอ้โห
เฮียไอ้เฮีย
เหี้ยเยอะเหลือเกิน
ไม่เฮียเราต้องมีหัวตดขึ้นก่อนดิเฮียเขามาจ่าย engage ทำไม def tank แล้วไม่มีหัวตดขึ้นวะถอยกลับมาให้ไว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 ถอยกลับมาไวเราถอยให้เขาเข้ามาลึกๆถอยเข้ามาเขาเข้ามาลึกๆแล้วว่าโดน shallow มัน shallow ไปแล้วอีกหนึ่งดอกถอยมาให้ลึกถอยมาให้ลึกระวังเมื่อกี้เห็นไหมว่าเขาจะลุกทาง north มึงอะรอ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  standby ดีๆครับ standby ดีๆ ที ดับเบิลยู รถมันหน่อยเราระวังรถมัน
ลงลงลง
สวยเจเอสวยเจสวยแล้วเตะมาขึ้นไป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 เฟงไปหน่อยเฟงไปหน่อยเตะมาขึ้นไปดูทาง north west ดูดูทาง north west มงกุฎพอ north west มงกุฎในห้าสี่สามสองหนึ่ง north west มงกุฎมาโอ้ยเฮียสรุปไม่มีคำเตอร์เลยเลยใช่ไหม spread ออก spread ออกให้ไวครับ spread ออกให้ไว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 ระวังแต่หน้าโชว์ระวังหน้าโชว์ระวังหน้าโชว์กระจายออกจากหน้าโชว์ให้ไวกระจายออกจากหน้าโชว์ให้ไวกระจายออกจากหน้าโชว์ให้ไวถอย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 เข้ามาให้ไวถอยเข้ามาให้ไวถอยเข้ามาให้ไวถอยเข้ามาให้ไวเขาจะลุกเขาเขาลุกเขาลุกเขา shallow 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 ไปที่หนึ่งกี่วิไปที่หนึ่งกี่วิไปที่หนึ่งกี่วิระวังระวังใส่ทางลำหน้าลำหน้าลำหน้าแล้วเตะเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เลยห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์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 
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ใบแล้ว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 ใบ ตาย
ถามจริง ดี พี เอส มึงเห็น def tank มันป้าที่อยู่ข้างหน้าเรามีแค่สองตัวสามตัวแต่กันพวกมึงได้อะแต่ def tank ฝั่งกูกันอะไรได้บ้างถอยเข้ามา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 ถอยเข้า มา
Bomb bomb east bomb east bomb east
ถอยเข้ามาถอยเข้ามารับหน้าหน่อยฮิวรับหน้าหน่อยฮิวรับหน้าหน่อยแล้วทำไมพวก bomb กูไปทำไม bomb กูเลือดไหลกันไปตายหมดระวังหน้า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 
ลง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  คุณดาวเสร็จแล้วคุณดาวเสร็จแล้ว
รับหน้าโอ้ my god รับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยรอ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 หลัง defensive มันทั้งหมดไอ้เหี้ยรอหลัง defensive มันทั้งหมดไอ้เหี้ยเตรียม shallow ขวาประตูนะครับในห้าสี่สามสอง shallow ขวาประตูมา space ออกให้ไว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 ถอยออกให้ไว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 เขาถอยออกให้ไวเขาลุกเขาลุกเขาลุกถอยออกเจสวยเจสวยเจสวย space ให้ดี space ถ้าโถมเข้าไม่ได้อย่าโถมถ้าเข้าไม่ได้อย่าเข้า
Bomb bomb east bomb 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 east bomb east
เออแค่แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ bomb east นั้นระวังรอไว้ระวังแบ็คเมารอไว้รอไว้รอไว้ปาที่หนึ่งมีไหม
คุณดาวมาแล้วคุณดาวมาแล้ว
รอรอ
เฟลเฟลบอมเฟล
รอครับปาที่หนึ่งรอรอปาที่หนึ่งดูน็อตรอครับรอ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 หลัง จี เอ ครับในห้าสี่สามสองหนึ่งหลัง จี เอ มาแล้วถอยออกให้ไวถอยออกให้ไวเขาลุกเสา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 โอเคขัดสวยขัดสวยถอยออกมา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 
รับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อย
ถอยออกมาครับถอยออกมาถอยออกมารับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยถอยออกมาสวยทำดีทำดีทำดี
ดีเนาะ
ถอยเข้ามาถอยเข้ามาไอ้เหี้ยส่วนใหญ่มีแต่สีเขียวที่ตายสัตว์ ถอยเข้ามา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 
กูเดาแล้วกูเดาแล้ว
ถอยเข้ามาครับถอยเข้ามาถอยเข้ามารอรอ space ไว้ space ไว้ space ไว้อย่าแหลมมากคือกูให้มึงอยู่หน้าก็จริงแต่มึงไม่ต้องมายืนกระจุกให้เขารวบทีเดียวไอ้สัตว์ def tank อะ โอ้โหไอ้เหี้ยยืนกระจุกกันเป็น family เลยเวน คือ def tank มึงดูสถานการณ์ดู
บอมอยู่ขวา
position ตัวเองว่าตรงมึงต้องอยู่ตรงไหนไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่ามึงจะยืนก็ยืนไอ้สัตว์
อยากให้คนมันเหนือตัวกู
รอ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  ระวังระวังระวังนะครับระวังนะครับไอ้รถไอ้รถมันจะเข้ามากระแทกใส่นะระวัง รอไว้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  โอ้ย มึงไปตีมันมันก็ไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย รอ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  เขาเขา standby นะครับเขาลุกนะครับเขาลุกนะครับ รอนะครับระวังทาง north ระวังทาง north
เอเดลเจอยู่หน้าประตู
รอครับรอรอเตรียมเกตหน้าประตูหลังกีก้านะครับหลังกีก้าในห้าสี่สามสองหนึ่งข้างหน้าประตูมาข้างหน้าประตูมาข้างหน้าประตูข้างหน้าประตูข้างหน้าประตู
Not eat บอม not eat
ถอยออกให้ไปถอยออกไปรับ โอเคสวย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 
บอม
bomb east space ออกให้ไป space ออกให้ไปครับ space ออกให้ไป
เจ็บ ตา
left tank ถอยกลับมาท้ารอรับ left tank ด้วย โอเค
รับหน้าหน่อย
โอเคสวย
เนี่ย
สวย
ไปลี
สวยสวยสวย ระวังระวังระวังอย่าแหลมมาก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  ดี พี เอส มึงไม่ควรยืน north นายอิง why you stand like that you are link ดี พี เอส ไอ้คุยตอนนี้ to be front line รอครับรอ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 
เอาไม้จ่าย น่าจะสอง
รอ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  เดี๋ยวคันนี้กูจะสั่งเหยียบไปเลยนะไอ้เหี้ยถ้ามัน engage เสร็จอะ ระวังระวังเขาจะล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 ง เตะบ้าเข้าไปเออเออกูเห็นแล้วเตะบ้าเข้าไปทาง north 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 east backline backline ทาง north east backline north east backline north east backline หน้ามงกุฎในห้าสี่สามสองหนึ่ง north east backline มา แล้วแล้ว spread ขึ้นไป north spread ขึ้นไป north spread ขึ้นไป north อย่ากลับ choke อย่ากลับ
อยากกลับอยากกลับโอ้อยากกลับโอ้
choke อย่ากลับ choke spread ขึ้นไป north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  เล่น open world เล่น open world spread ขึ้นไป north open north ไป north spread open north ไปไป north spread ไป north กระจายออกกระจายออกลำหน้าลำหน้าลำหน้า โอ้ยเฮียแล้ว step มาขึ้นมา step มาขึ้นมา step มาขึ้นมาเธอลงเสามาเธอลงเสามาเธอลงเสามากูให้เวลาห้าวิกูให้เวลาห้าวิดูทาง south east ดูทาง south east มงกุฎดูทาง south east มงกุฎดูทาง south east มงกุฎทาง south east มงกุฎในห้าสี่สามสองหนึ่ง south east มงกุฎมาบิ๊บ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  spread ออก spread ออก open world open world spread ออก spread ออก open world open world กระจายออกกระจายออกปัดหาไป south east ปัดหาไป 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 south east อย่ากระจุกกันอย่ากระจุกอย่ากระจุกปัดหาไป south east จี เอ สวย จี เอ สวยกระจายออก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  spread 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 กระจายออกไว้กระจายออกไว้กูให้เวลาแปดวิกูให้เวลาแปดวิกูให้เวลาแปดวิให้เวลาแปดวิแล้วรอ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 ดู north ดู
เขาลุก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  ไม่เก็บไปแล้วเขาเก็บไปแล้ว
north ในเราดู north east ดู north east ในเราในห้าสี่สามสองหนึ่ง north east มา north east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  แค่นี้มึงเอาไม่ตายเหรอกูถามจริง ดี พี เอส ไอ้เหี้ยกระจอกสว่างถังหมาชิบหาย open world มึงยังเล็งเกตไม่ได้เหรอไอ้ควาย spread ออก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 กระจายออกกระจาย open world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 
เว้นลุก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 
ออกออกห่างออกห่างออกห่างกระจายออกกระจายออกกระจายออกอย่ากระจุกอย่ากระจุกได้ป่ะอย่าชิดขอบอย่ากระจุกมึงอย่าทำไอ้เหี้ยอะไรที่กูไม่ได้สั่งให้ทำได้ป่ะระวังน้อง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 เว้ยเหี้ยไปตายหายซะไอ้ควายแล้วรอครับรอรอฮิวครับเราไอ้ฟอนหน่อยแล้วรอครับดูในเราดูในเราตรงมงกุฎดูในเรามงกุฎดูในเราตรงมงกุฎครับดูในเราตรงมงกุฎในห้าสี่สามสองหนึ่งตรงมงกุฎมาตรงมงกุฎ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 ขอตายหน่อยเถอะกูขอร้องเฮ้ยเหี้ยเออเหี้ย spread ออก
ใบแล้วใบแล้ว เออ
spread ออกตายตัวควายเหี้ยกว่าจะตาย spread ออก
เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์เวสเลเซอร์เวสเลเซอร์เวส
spread ออก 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 spread ออกหน่อยกระจายออกกระจายออกคอเลอร์เขาอยู่ทาง north คอเลอร์เขาอยู่ทาง north กระจายออกกระจายออก
เขาลุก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 แล้ว
กระจายออกไอ้เหี้ยกระจายออก แล้วรอรอเตรียมเคาน์เตอร์รอครับ
เขายังเก็บไม่ได้
step up ขึ้นมาดูในมงกุฎเรื่อยๆดูตรงมงกุฎเรื่อยๆดู south east south east มงกุฎเรื่อยๆ south east มงกุฎเรื่อยๆ south east มงกุฎเรื่อยๆในห้าสี่สามสองหนึ่ง south east มงกุฎมา โอ้ยกูมีคัมเปอร์ไว้ทำคุยไว้เหี้ยเล่นกันอย่างโง่ไอ้เหี้ย ไม่ต้องเล่นหรอกมั้งไอ้เหี้ยเอลเจกูไม่เห็นปั่นคุยอะไรมาเลยเนี่ยเหี้ยตีบอลเป็นเก็บไปไปกระจายออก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  กระจายออก spread ออก open world อ่ะ open world open world เหี้ย open world อ่ะ open world
เขาลุกลุก ลุก
open world หนูน้องๆหนูๆเขาลุกเขาลุกเขาลุกหาแม่มึงแล้วอ่ะ
แล้ว
spread ออกโอ้ยคุยก็เดินเข้าไปหาไอ้เจเขาจังเลยแล้วรอถ้ามึง engage ไม่ได้นะไอ้เหี้ยมึงดูทาง north west ไว้มึงเตรียม wrap north west ดู north west ในห้าสี่สามสองหนึ่ง north west มา ไอ้เหี้ยไม่ตายไอ้เหี้ย ดี พี เอส ไอ้ควายมึงไปใส่กระโปรงเล่นนะไอ้เหี้ยเล่นอย่างโง่ ตายออก open world มึงยัง engage ไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงกลับไปคิดดูนะไอ้เหี้ยมึงเกิดมาทำไมไอ้สัตว์ ตายออกเขาจะลุกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ my god ควยดี
เว้น
พี เอส คนหรือควายสัตว์ กระจายออกกระจายออกแล้วพาอยู่ไหนฮิวะรับกูดีๆไอ้เหี้ยแล้วดูทางเซามงกุฎเซามงกุฎในห้าสี่สามสองหนึ่งเซามงกุฎมาบิ๊กบิ๊ก ดี พี เอส อย่างโง่ไอ้เหี้ยกลับเข้าไป castle ไปไอ้เหี้ยไปมุดหีแม่มึงไป โอ้ยเหี้ยกูเหลือจะเชื่อ ดี พี เอส ลง engage open world ไม่ตายสักคน ไอ้ควายขยะชิบหาย ไอ้ขี้หมาแล้วก็ไปตายหน้าโชคดีจริงๆ ไอ้เหี้ย เด็กอนุบาลเล่นมาเนี่ยไอ้สัตว์มึงแอบไปบอกหลานให้มาเล่นให้มึงมะเนี่ย โอ้ยเหี้ย กูเหลือจะเชื่อไอ้ควาย ไม่ต้องรีเกียร์อะไรไอ้เหี้ยพวกหีหมา โอ้โหเหลือจะเชื่อ Open World Engage ไม่ได้ ไม่ต้องรีเกียร์นะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย พ่อแม่เคยภูมิใจในตัวพวกมึงมั้งปะวะ สัตว์ Open World คือถ้าโลอื่นโดนขัดกูไม่ติด ดี พี เอส มึงโดนขัด กูเหลือจะเชื่อ เย็ดแม่ ดี พี เอส มึงเปิด